สวัสดีครับผม Capaman นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นคลิป Capaman Vlog อี พี หนึ่งครับซึ่งก็วันนี้นะครับเราตื่นเต้นมากๆครับหนึ่งเลยคือตื่นเต้นที่ว่าวันนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะทำ Vlog นะครับสองคือวันนี้เราได้ออกจากบ้านแล้วครับเพราะเนื่องจากว่าเราจะไปเล่นบีบีกันกันโดยที่ว่าวันนี้ครับผมก็นัดน้องๆนะครับทีม เอ็ม เอ็ม Airsoft นะครับประมาณสิบคนได้นะครับคือนัดเกือบทั้งทีมเลยไปเล่นกันที่สนาม ซี คิว บี City Center นะครับตรงแยกแครายนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมันแค่ไหนเจอกันครับ พร้อมครับผม กระเป๋าอุปกรณ์พร้อมแล้ว กล่องปืนครับ แล้วก็ใส่ของจุกจิกครับ ตื่นเต้นครับไม่ได้จัดกระเป๋าไปเล่นแบบนี้สักพักเลยครับ เพราะเนื่องจากว่านะครับพอดีว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ทำสนามบีบีกันเนาะแล้วก็เหมือนช่วงนี้เราก็ปิดปรับปรุงนะครับสนาม เอ็ม เอ็ม Airsoft Arena นะครับเราปิดปรับปรุงก็เลยช่วงนี้เราก็เลยไม่มีที่เล่นฮะก็เลยต้องชวนชวนน้องๆนะครับทีมนะครับออกไปเล่นที่อื่นกันนะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีน้องในทีมอีกสองคนนะก็คือชัยพีนะครับแล้วก็น้องเก่งนะครับจะไปกับผมนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันจ้ะ โอเค มาครับตอนนี้ครับรับน้องพีชัยพีแล้วก็น้องเก่งมานะครับ
สวัสดีครับ
รับมาเป็นผู้ร่วมเดินทางไปสนาม ซี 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 ครับวันนี้ตื่นเต้นไหมอ่ะเดี๋ยวขอคุยหน่อย
ตื่นเต้นครับ ไม่ได้เล่นมาประมาณสองเดือนได้แล้วครับ
อ๋อ
ใช่ ก็วันนี้ตื่นเต้นมากได้เจอเพื่อนๆ กลับมาเจอเพื่อนๆแล้ว แต่ก็อย่าลืม social distancing นะครับ
ใช่ครับอ่ะแล้วเก่งครับไหนเก่งครับขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม
ไม่เล่นมาหลายเดือนเลย ไม่รู้วันนี้จะเล่นได้หรือเปล่า แต่ก็สนุกกันฮะ ไปเล่น enjoy กัน
มา
ขำๆครับ
ไปเดี๋ยวเราเจอกันที่สนามไป เออ สวัสดีครับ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  ป๋าสวัสดีครับ จัดไปครับป๋า เอาได้เลยมาครับผม ถึงแล้วสนาม ซี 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 คนของก่อนไป
รอป๋า
อันนี้พี่เอ็นไอเก่ง โอเคครับผมมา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 ถึงแล้ว นี่เราก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับเราก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะจ๊ะ สนุกได้นะครับแต่เราก็ต้องป้องกันนะ
แมนมาลงควันก่อนเร็วๆ
นี่ครับผมนี่ ปลอดภัยแน่นอน โดดอึ๊บ
ปลอดภัยแน่นอนครับ ลงฟันก่อน
ลงพันกัน
โอเค
โอ้โห สุดยอดนี่ครับ เขาก็จะมีเครื่องนะครับ ฆ่าเชื้อนะฮะ ไม่ต้องห่วงมาเล่นแล้วเราปลอดภัยแน่นอนครับ มา โอ้ยนี่ครับมาเข้ามาแล้ว บรรยากาศเงียบเหงามาก เพราะเนื่องจากว่าเขาจำกัดนะครับจำนวนเล่นนะครับไม่เกินยี่สิบห้าคนนะครับ พวกเราก็จองมาแล้ว เอ้ยห้องนู้นห้องนี้เหรอ
เต็มหมดเลยพี่
อ๋อเหรอโอเคเดี๋ยวขอ
พี่กิตเอาถังผมไปใช้ก่อนนะ
ทำไมอ่ะ
มันมีลมใน
โอ้นี่ครับน้องกิต เอ็ม เอ็ม Airsoft ผม
สวัสดีครับ
โอ้ครับ เอ็ม เอ็ม Airsoft ครับ
กินก่อนเลย
นี่ครับผมวันนี้พร้อมไหม พร้อมมันไหม
พร้อม
เซียนนะเซียนนะ เซียนนะวันนี้นะ
เซียนมาก
เออเซียนมากวันนี้ วันนี้ครับก็มีมีทีมที่จะมาเล่นนะก็ประมาณสามทีมได้นะครับก็คือมี เอ็ม เอ็ม Airsoft Monster แล้วก็ เอส ไฟ นะฮะ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยว ไปดูกันนะจ๊ะว่าจะมันขนาดไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาช่องหน่อยครับนี่พี่โตครับผมเจ้าสำนัก Monster Custom Shop นี่แล้วก็หัวหน้าทีม Monster ครับผม วันนี้พร้อมไหมครับพี่
พร้อมกับใส่กับ เอ็ม เอ็ม ให้มันเลยวันนี้
นี่นี่อันนี้พี่เพชรดิวเทอร์โบ อ๋อ บรรยากาศก็ วันนี้คนน้อยครับเพราะเนื่องจากว่าเขา จำกัดจำนวนคนเล่นนะครับ อันนี้พี่หมูพี่หมูพี่หมูดีพี่หมูเอากล้องหน่อย อันนี้พี่หมูสามพานครับ ครับทำไมคุณนุคุณอนุ
สวัสดีครับ
ถึงมาช้าครับคุณอนุ
ขอตังเวียอยู่ครับ
โอ้โห
เวียไม่อนุมัติ
นี่ดิเห็นไหม
เกาะขาอ้อนอยู่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไม่มีตังจ่ายค่าสนามน้องครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
ใครใครมาช้ากันเนี่ย อย่ามาก่อน
เฮ้ยมาก่อนเว้ย
กูทำงานเว้ย
มาช้าต้องซ่อมอ่ะ
<laughs> ไงครับคุณคุณอเมริกา เป็นไงบ้างวันนี้
ก็โดนนวดเจ็บมากครับ
ปกติเคยเล่นเคยเล่น speed ไหม
<laughs> ก็เพิ่งเล่นได้ประมาณเดือนสองเดือนครับ
เออเดือนที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่ครับ
อืมสนุกปะ
ได้อยู่
สนุกเนาะเออ
มัน
ได้ของฝากกลับบ้านแล้วเนี่ย
ไหน ไหนครับ โอ้ยนี่เพิ่งนี่เพิ่งนี่เพิ่งเริ่มต้นนี่เพิ่งเริ่มต้น เออเพิ่งเริ่มต้นมันอยู่ไหมมันอยู่นะ
มันมันมันครับ
เออชอบชอบเดี๋ยวว่าไงเดี๋ยวเจอกันอีก
ครับผม
ครับผมอันนี้มอนเตอร์มอนเตอร์ ลองเล่นสนาม speed แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทางสนามเขาอยากให้เรามาเล่นสนามใหญ่นะฮะ มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปตามไปดูกัน
เหี้ยเร็วเปิดเลย
อย่าลืมโชว์ผลประกอบการนะครับ
เดี๋ยวนะ
ฮะเขาตดเหรอ
ถ่ายเร็วๆดิปวดหลัง มาดูแล้วได้เสียงดัง แต่ตัวอะไรกันเลย
ไปบอกแล้วเอาจองแล้วเรียบร้อยหมด
ติดสวนเนื้อยัง
เอาไม่หมดวิดีโอเหรอ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะนั้นไม่มีคนจ่ายตังค์ให้ทำไมครับ
จ่ายเองดีดอก
วันนี้ครับ เราต้องกินน้ำเปล่านะฮะเพราะเนื่องจากว่าเขาไม่ขายแอลกอฮอล์ให้
เขาไม่ขายอยู่แล้วพี่
ความความ ความ